นะคะไปชมบรรยากาศของท่าเตียนทั้งในสมัยอดีตและปัจจุบันผ่านนิทรรศการท่าเตียนกรุงเทพบทที่หนึ่งซึ่งมิวเซียมสยามจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นค่ะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ท่าเตียนเป็นชุมชนทางการค้าและชุมทางคมนาคมริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงเทพมหานครสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่มรวยทางประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า ห้าร้อย ปีนับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยารวมทั้งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงถึงสองสมัยคือสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านความเจริญเข้ามาแทนที่จากตลาดการค้าเก่ารายล้อมด้วยวัดและวังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญบนเกาะรัตนโกสินทร์ที่มีนักเดินทางพลุกพล่านและในอนาคตอันใกล้เมื่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเข้าถึงท่าเตียนจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเต็มรูปแบบแน่นอนว่าย่อมสร้างผลกระทบต่อชุมชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มิวเซียมสยามตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงเสริมความรู้คนรุ่นใหม่ด้วยการบอกเล่าความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้ผ่านนิทรรศการท่าเตียนกรุงเทพบทที่หนึ่งด้วยหวังให้รากเหง้าทางประวัติศาสตร์ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางกระแสความเจริญที่ถาโถมพร้อมเปิดให้ชมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าตามตรอกซอกซอยของท่าเตียนแปรสภาพจนไม่เหลือร่องรอยอดีตโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นโรงละครสร้างความบันเทิงแก่ผู้ชมทว่าปัจจุบันได้กลายเป็นโรงแรมที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนเป็นสังคมก้มหน้านะครับ ทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ ทุกคนมีแท็บเล็ต พี ซี อยู่ในมือนะครับ เราจะใช้สิ่งเหล่านั้นเองมาเป็นเครื่องมือให้เขามา connect กับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะเราจะทำเรื่องมุมมองในของประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับชุมชนของท่าเตียนต่างๆเนี่ยนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code และก็ เอ อาร์ ด้วย การเปลี่ยนแปลง ท่าเตียนต่อไปในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้เองครับสถาบันจึงร่วมมือกับชุมชนชาวท่าเตียนนะครับ ต้องการที่จะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือคนกรุงเทพเองเนี่ยนะครับ ได้ มีความรู้หรือความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท่าเตียนนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าใจหรือเข้ารับรู้ความเป็นมาแล้วเองนะครับ เราจะสามารถรู้จักรากเหง้าของตัวเอง เมื่อเรามีรากเหง้าที่แข็งแกร่งพอแล้วนะครับ เราจะสามารถ รับหรือปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงหรือรับกับการการเข้ามาจากความเจริญที่หลากหลายได้ โดยมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งเพียงพอ
ฉากต่อไปจะเป็นอย่างไร ท่าเตียนจะรักษาเอกลักษณ์ความเป็นชุมชนเก่าท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือพัฒนาไปสู่ภาพแห่งอนาคตร่วมกัน